สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 31 มาตราเกอวกันเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำต่อไปนี้ เขียว ขอเอียวอ อ่านว่าเขียว คิ้ว คออิวอคิว คิวไม้โท อ่านว่าคิ้ว คำว่าเขียว คิ้ว มีส่วนที่เหมือนกันคือ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ความรู้เรื่องมาตราเกอว มาตราเกอวหรือแม่เกอวคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่น หิว เร็ว หนาว เคี้ยว ต่อไปให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตราเกอว หออาวอ อ่านว่า หาว ลอเอียวอเลียว เรียวไม้โท อ่านว่าเลี้ยว หอลอเอวอ อ่านว่าเหลว ปอรอเอียวอเปรียว เปรียวไม้โท อ่านว่าเปรี้ยว หาว เลี้ยว เหลว เปรี้ยวนะคะ ข้อ 1 ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน กาว เดียว ปลิว ดาว ข้าว ริ้ว แล้ว เกี้ยว เหนียว เหมียว มะพร้าว ไปเที่ยว พี่สาว ไฟเขียว ไข่เจียว ผิวขาว แวววาว เกี่ยวข้าว เกรียวกราว ข่าวคราว เคียวเกี่ยวข้าว มะนาวเปรี้ยว แววเคียวแห้ว แต้วหาวแล้ว ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดหน้า 163 กันเลย ข้อ 2 ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ วิว วออิวอ วิว คำว่าวิว มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ ดังนั้นขีดเส้นใต้คำว่าวิวนะคะ ต่อไป วออะนอ วัน คำว่าวัน มีนอหนูสะกด แสดงว่าไม่ได้อยู่ในมาตราเกอ ไม่ต้องขีดเส้นนะคะเด็กๆ คำว่านวด นออัวดอนวด ไม่ได้อยู่ในมาตราเกอเหมือนกันค่ะ คำว่าบัว บออัวบัว บัว เป็นสระอัวนะคะ ไม่ใช่วอแหวนสะกดนะคะ ไม่ต้องขีดเส้นใต้นะคะ กวา ขอวออากวา คำว่ากวา อยู่ในมาตราแม่กอการนะคะเด็กๆ ต่อไป สอเอียวอ เสียว เสียวไม้โท เสี้ยว คำว่าเสี้ยว มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ขีดเส้นใต้เลย คำว่าเวียน วอเอียนอเวียน มีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ไม่ต้องขีดนะคะ คำว่าแหวน หอวอแอนอแหวน แหวนก็ไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราเกอนะคะ คำว่าวาว วาวไม้โท ว้าว คำว่าว้าว อยู่ในมาตราแม่เกอนะคะ ขีดเส้นเลย คำว่าหวี หอวออี หวี ไม่ได้อยู่ในมาตราเกอนะคะ คำว่าแนว นอแอวอ แนว อยู่ในมาตราแม่เกอนะคะ ขีดเส้นใต้เลยค่ะ และคำสุดท้าย หออัว หัว คำว่าหัว ไม่ได้อยู่ในมาตราเกอนะคะ เด็กๆ คำว่า วิว คำว่า เสี้ยว คำว่า ว้าว และคำว่า แนว อยู่ในมาตราเกอนะคะ ต่อไปข้อ 3 ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง มออะนอมัน กอแอวอ แกว อ่านว่า มันแกวนะคะ ขออาวอขาว ขาวไม้โทข้าว พอโอดอโพด อ่านว่า ข้าวโพด ผออิวอ ผิว หอนออะงอ หนัง ผิวหนัง ลอโอมอ ลม หอนออาวอ หนาว ลมหนาว กอลอโอมอ กลม กอรอเอียวอ เกลียว กลมเกลียว อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ มันแกว ข้าวโพด ผิวหนัง ลมหนาว กลมเกลียว เสร็จเรียบร้อยแล้วในหน้า 163 ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ และไปส่งในอัลบั้มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ